วิธี add ลายนิ้วมือนะครับ ก็เข้าไปที่ Enroll นะครับ
รีวิวข้างหลังนะที่มองดูฝั่ง
บันทึกนิ้วบันทึกใหม่ก็คือตกลงนะครับ ตกลงก็คือโอเคนะครับ รหัสพนักงาน เอ่อมันน่าจะซ้ำเพราะฉะนั้น คนที่ทำใหม่ให้ใส่เป็น ปีนี้แล้วกันเนาะสองห้าหกสี่แต่พี่ทำให้ดูก็เลยกดหกสามเนาะ โอเค กดตกลงนะครับ แล้วก็ให้วางนิ้วนะครับ อ่าจริงๆให้ใช้นิ้วโป้งนะครับ แต่พี่มันมีชื่อพี่อยู่แล้วพี่เลยใช้นิ้วอื่น นะครับ วางนิ้วปุ๊บมันขึ้นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
เอ่อ เขาให้ทำทั้งหมดสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งอาจจะเป็นนิ้วโป้ง อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นนิ้วชี้ก็ได้ หรือว่านิ้วโป้งสองข้างก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับ รหัสพนักงานของเราคือสองห้าหกสาม จริงๆก็ของเราเป็นสองหกสี่นะครับ แล้วก็กดตกลงเก็บนะครับ เป็นอันเสร็จ นะครับ บันทึกต่อไหมให้เลิกทำนะครับ ก็คือกด X cap ตัวนี้นะครับ ออกเลย อ่าไม่ใช่ ให้กด กดอะไรอ่ะ กด out เหรอครับ กด out อ่ะ กดออกนี้แล้วครับ เสร็จแล้วให้ลอง
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
อ่าแสดงว่าเรียบร้อยนะครับ